สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีเครื่อง et115 นะครับ11แรงครึ่งนะครับ ก็ลูกค้ามาจากโซนแถว ตะพานหินนะครับไปทางนู้นนะครับ ก็เอามาฟิตใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งเครื่องนะครับแล้วก็ จะไว้ยำนานะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเครื่องมันใช้งานอยู่ดีๆแล้วก็มันดับไปเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ นะครับดูภายในก็ เหมือนจะปกติดีนะครับ เดี๋ยว ขอดูตรงนี้หน่อย
แตกเข้าไปในผ่าเป็น
ดึงเร็วดิ เดี๋ยวพ่อหลบก่อน โอ้โห นี่นะครับ เดี๋ยว สโลกหักนะครับผมนี่ข้อเวียง โอ้โหงานเข้า อ๋อมันเป็นรอยพอกมานะครับนี่ รอยก็พอกทำมาแล้วนะครับ คือเนี่ยสะพอกลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทนนะครับ มันจะแตกนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะโทรบอกเจ้าของเขานะครับว่าจะเอายังไงนะครับ เดี๋ยว จะให้พ่อผมลื้อไป ให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็จะเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ ไหนๆก็สโลกหักแล้วเดี๋ยวก็ จะเปลี่ยนสโลกใหม่นะครับ โอ้โห ดูนะครับดูรอยพอก เละ โอ้โห นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ
นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้แกะไอ้ข้อเหวี่ยงออกมาแล้วนะครับแล้วก็จะให้ดูรอยหักนะครับ นี่นะครับ แล้วไอเนี้ยเขาพอกมาแล้วนะครับนี่ครับรอยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับถึงกระบูทมีเนียมแตกเลยนะครับ ดีนะครับ เขาบอกว่าใช้อยู่แล้วมันดับไปเองนะครับเนี่ยคงจะอัดเต็มที่นะครับดูนะครับ ถึงกระบูทตัวนี้ละลายเลยนะครับ เผลออาจจะอยู่ได้ที่มันไม่หลุดออกมาเพราะบูทตัวนี้ประคองอยู่นะครับนี่นะครับปลายข้อนะครับ ก็ผมมีข้อมือสองอยู่ให้ขายให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ คือเจ้าของเขาก็ตกลงแล้วนะครับ เดี๋ยวข้อมือสองไปนะครับ แต่ว่ามือสองของแท้นะครับ ไม่ใช่เทียมนะครับ นี่ลูกปืน ลูกปืนก็ยังพอได้นะครับ
ลงมา
โอ้ตัวนี้คอนนะครับ สรุปแล้วจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับลูกปืนนะครับ
ชนของปั่นลูกน้องอะไรเยอะ มาทำ
ยังคอนอยู่
ทำไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ก็ อันนี้จะเป็นอะไรเขานะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเสื้อ นี่นะครับโอ้โหเศษเหล็กนะครับ เศษเหล็กเต็มเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ตอนไปอัดข้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ผมล้างรอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมาข้อตัวที่ว่ามือสองมาให้ดูนะครับ นะครับผมให้ดูข้อนะครับ ตัวนี้ เป็นข้อที่ผมรับเทิร์นลูกค้าไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ล่องสวยๆเลยนะครับ นี่ นะครับ ชาร์ปนะครับ กับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้เขานะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นริมเล็กนะครับนี่ แต่รู้สึกว่าไอตัวของเขาน่าจะเป็นริมใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับของเขาจะเป็นริมยาวนะครับ นี่
แล้วเราก็จ้างหน้าไป
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปอัดลูกปืน
ทางนั้นไม่ได้
ก่อนนะครับเดี๋ยว จะมาใส่ตอนใส่จะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ
สามารถทำแทนตัวได้ทุกอย่าง
ไอตัวนี้มันเป็นลูกปืนเม็ดนอนมันเป็นของ104นะครับ นี่นะครับ แล้วผม
ตั้งหน้า
จะ
คน
ไปอัดออกนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ
นะครับผมตอนนี้คือ เจ้าของนะครับ สั่งเปลี่ยนเลยนะครับ ลูกปืนนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะโละให้หมดเลยนะครับ ลูกปืนนะครับในเครื่องนะครับ ก็บางตับมันคอนบางตับมันดีครับ แต่ผมจะโละให้หมดเลย พอคุยกับเจ้าของเขาแล้วนะครับ แล้วก็ ข้อเหวี่ยงนะครับ ผม ข้อเหวี่ยงเอามารอไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ล้างร้อยหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ สภาพลูกปืนนะครับ มันก็เริ่มจะแย่นะครับ สรุปแล้วไหนๆก็ทำแล้วก็เจ้าของเขาสั่งโละก็โละเลยนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ <laughs> มาจากไหนนะครับ
ปลาจีนครับ
พี่ไปไหนมาถึงแวะมานี่ได้เนี่ย
ผมมาบ้านใหญ่
อ๋อ
อยู่ทุ่งใหญ่
อยู่ทุ่งใหญ่นี่เอง
ครับ
อ๋อครับนึกว่าวิ่งมาจากปราจีนนะสปริงชุดเดียว
ผมต้องมาไงเพราะผมมาเขาให้มา บ่งหลัง
อ๋อเขาเป็นไร
ผมเป็นตาต้อ
อ๋อครับครับ
เขามีบ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็เลยไปบ่ง
อ๋อครับ โอ้โหเดี๋ยวพวกเก็บหนี้ผมมาอีกแล้ว นู่น <laughs> มาอีกแล้ว
ภาษหน่อยนะวันนี้
<laughs> ฮะ
ไปสัมภาษณ์หน่อยแล้ว
สัมภาษณ์อะไปไหนน่ะ
มาหากินน้ำ
อ๋อเมื่อกี้ได้ของฟรีตลอดเลยอันเนี้ยซื้อแล้วใส่กรอกซื้อ
หรือยัง
<laughs> นี่ไง
เดี๋ยวลงไปกินเลย
สมัคร CFC ยังน่ะ
โอ้สวัสดีครับโอ้
<laughs> ฝากช่องได้นะฝากได้เลย
เลิกทำแล้ว
เลิกเอาเลิกแล้วไม่เอาแล้วโอ้
ไม่ต้องฝากแล้วพ่อไม่ทำแล้ว
<laughs> ดอกเล่นกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวพี่เขามาเอาสปริงครับเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการใส่นะครับเดี๋ยวให้เสียคำสาธิตให้ดูนะครับ ว่า จะต้องใส่กันยังไงนะครับ โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้กันนี้จะเป็นลูกปืนใหม่นะครับ สำหรับเครื่อง ET 115ตัวเมื่อกี้นะครับ จะมีทั้งหมด7ตับนะครับผม เดี๋ยวผมก็ จัดใส่ไม้ใส่ข้อนะเพราะว่าข้อเป็นข้อมือสอง เป็นข้อใหม่นี่ไม้ตัวหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ลองริมสวยๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอัดเสร็จจะให้ดูอีกทีนะครับ นะครับตอนนี้ ก็เอาไหล่มานะครับนี่ครับ120นะครับ คือกับ115เนี่ยมันใส่กันได้เลยนะครับเราไม่ต้องมาคว้านอ่างคว้านอะไรนะครับนี่ ใส่ให้เห็นเลย เขาเลย นี่นะครับอะไรชุด RT 120นะครับ มันเป็นตัวเดียวกันนะครับกับ100กับ115นะครับ หรือ11แรงครึ่งของ ET นะครับนี่ เป็นตัว ET นะครับ ดูนี่วิธีการใส่ปอกนะครับต้องเอาไม้รองครับ แล้วก็ตอกเข้าไป อีก <laughs> เนี่ยของเขาละ เดี๋ยวอันนี้ก็ ผมเอะใจอยู่อย่างเฟืองนี่มันเฟืองแท้หรือเปล่า สีเหมือนไม่ใช่ ฮันเดียครับ เฟืองแท้วะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เนาะ ตรงแท้ไม่มีตีกาเงี้ยเนี่ย ดูการตอก mark ตอกอะไรมันไม่ใช่นะครับเนี่ย น่าจะเปลี่ยนมาแล้วเฟืองอ่ะ แล้วดูลูก balance
เปลี่ยนชุดไว้ป่ะ
ทำไมยัง เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่ใช่ครับเทียม นี่นะครับ <laughs> มีตัวดงตัวดีด้วยเนี่ย
ถูได้นะ
เฟืองเทียมแต่ว่าตัวน่าจะแท้
ไว้ชุดหน้า
ฮะ
เรื่องคุณหนุ่ม
เอาไว้นี่ชุน เฮ้ยมันของอีทีนะ มีเหรออีทีอ่ะ นะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนการใส่แหวนนะครับ อย่าปากลงไปก่อน เฮ้ยเอาแหวนอ่ะอันนั้นอ่ะเครื่องมือใช้เครื่องมือ เดี๋ยวหักลูกเป็นรอย
กำลังจะกลับ เราจะกลับแล้วเดินเล่น
นะครับเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูอีกทีนะครับ
ร้านทำเครื่อง
นะครับตอนนี้เดี๋ยว ก็เริ่มจะปิดฝาสูบแล้วนะครับนี่
ฝาหน้ามัน
ไปเรื่อยๆฝาหน้า
จะเป็น
ประกิน ทากาวสองด้านเลยเด้อตลบ ฝายพวกนี้มันบางเขาจะรั่ว นั่น โอเคเฮ้ยตุ่มยังไม่ขันนะตลบ
มาเนี่ยแล้วไม่ได้
ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนวาล์วให้ใหม่นะครับอันนี้เปลี่ยนสปริงใช่ไหม
ไปแล้ว
ดูวาล์วหน่อยดูวาล์วหน่อย นี่นะครับวาล์วใหม่นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ประกอบกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่ฝาสูบไปแล้วนะครับ ก็นี่นะครับมันจะมีตรงนี้นะครับอย่าลืมโอลิงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลืมแล้วมันจะรั่วนะครับ เดี๋ยวว่าเกณฑ์มันน้ำไม่อยู่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหลือไตวาล์ว แล้วก็ตั้งวาล์ว นะครับ ก็คันนี้นี่ผมถอดหม้อน้ำไปล้างให้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันกินน้ำนะครับ เครื่องนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนฝาหม้อน้ำให้ใหม่อีกอันนึงนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ตามนี้นะครับ นะครับ โม่ดูเดินทางแล้วจะได้ไหมเนี่ย มันไม่มันฝืดมันหย่อนจังเว้ย เดี๋ยวได้ขันโม่นะครับ ก็โอเคนะครับภายในก็เอี่ยมสะอาดดีนะครับ นี่ นั่นแหละในวาล์วจะตั้งยังครับ
ยัง
เอาไปชิดๆหน่อยเด้อ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปทำวาล์วแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับสำหรับเครื่อง ET ตัวนี้นะครับ ก็ ลองเอาโม่มันมาใส่แล้วนะครับมันใส่ได้แค่นี้นะครับนี่ดูรอยนะครับ ดำๆเนี่ยนะครับมันเข้าไปไม่ลึกนะครับเพราะว่า อะไรมาดูกันนะครับ เพราะว่าเขากลึงนะครับ กลึงรูในมานะครับนี่นะครับพอกแล้วกลึงนะครับ แต่คราวนี้ผมต้องมาล้างนะครับล้างเพื่อให้มันเข้าไปลึกอีกนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้มันขันได้ไปครึ่งเกลียวน็อตเองนะครับ คราวนี้มันต้องให้ลึกกว่านั้นนะครับคือไม่ต้องมิดหัวน็อตตัวเมียนะครับเวลาขันเข้าไปนะครับ <coughs> เนี่ยก็อย่างข้อเขานะครับนี่เขาก็ทำมานะครับ นี่นะครับรอยพอกนะครับ แล้วมันหักนะครับนี่นะครับ ก็เขาพอกตัวนี้นะครับแล้วก็ ไปลดกึ่งลดตัวนู้นนะครับ ลดตัวนู้นให้มัน ให้มันโตขึ้นนะครับผม แล้วเขาพอกมาหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมต้องมาล้างออกอีกนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผม ก็ตอนนี้ผมกึ่งโม่เสร็จแล้วนะครับก็กึ่ง taper ใหม่นะครับผม ถ้าไม่กึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยผมกึ่งปุ๊บนะครับนี่น็อตมันจะพอดีนะครับ
เดี๋ยวลุยกันเราต้องคน
เดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวจะได้โทรให้เจ้าของเขามาเอาไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็รีบใช้นะครับ ปุ๊กติดเครื่องได้ไหม ลองดิลองหัดดิ เดี๋ยวหัดหลานนะครับ
แหมหมุนเครื่องยาหน้าไปจ้องไกลๆกินมันเมินมันไปที่ไหน ปล่อย
นี่นะครับติดง่ายนะครับนี่ขนาดคนไม่เคยหมุนนะครับจะหมุนติดเลยนะครับ นี่ไฟก็ติด แหม สงสัยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่แน่นอนนะครับไฟเข้าเนี่ยผมว่านะ <laughs> ก็นิ่มนะครับลูกปืนใหม่นะครับผมคอเวียงใหม่ ใหม่มือสองนะครับไม่ใช่ใหม่แกะกล่องนะครับนี่ปั๊มน้ำมันเครื่อง มีชุดไล่ข้าง ถือว่าพอได้นะครับรอบก็ยัง เดินเบาปกตินะครับผม ดูมาเลยที่โบกไหม นิ่งกิ๊บนะครับผม โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับจะทำเครื่องนะครับก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ